สบายดีทุกคนเนาะมันนี่ก็เราก็ได้รั่งเครื่องมากะสิมารีวิวเลยสิมาอัดเป็นหลักฐานเพราะว่าบริษัทเพิ่นให้มีหลักฐานเพื่อป้องกันเครื่องมันจะเสียหายเพื่อจะได้เปลี่ยนอันใหม่เอากคเลยเลยอคอยได้กองดีงดต้องคอยแกะ่ต้องคอยแกะ เอามาลุ้นว่ามันแมนยังอยู่ในนี่มาลุ้นกันเลยนาตื่นเต้นหน่อยนึงเก็นของหม่ของหม่ของม่เออตตตโอ้สเยะโอ้บมดาุดยอดสุดยอดมาดได้แล้วอืมคเดโอ้ย เฮ้ยของไม่ของไม่ยนต์จะบินเทียวนี่แหละบัานนี้เออมาเบิ้งยิ่งๆของไม่มีอย่างนี้มีอย่างไีอย่างเนาะเออนี่คือกลับมันเนาะกลับมันเออนี่ตัวจริงโอ้โหงามธรรมดาสุดยอดสอนราคาเนาะเออสุดยอดโอ้มาลุ้นหนึ่งไม่วอา เบิ้งเบิ้งมีแนวอะนรบ้างมียังไงฉันเบอร์ตัวนี้คือครับคือเรโมทตัวนี้เรโมทคู่มือนะโอ้โหบละตัวนี้คือเบิ้งตัวนี้อันนี้ใส่ใส่สาวมาตัวนี้เปนแนวแนวกันโซนมันกันโซนมัน เออขบสุดได้รุ่นตัวนี้อ้าวมาแล้วผ่านนี่เลยบ่ปกตินะปกติบ่ปกติครบพื้นท่าซากกับ เยนสะเนาะแม่นเอแบตมันอันเดียวบ่กเจ้ามีแบต2ก้อนอ่ก้อนเดียวจะได้ใส่ก็แทนปีกมันอันนี้บ่ม่แนวจับโทรศัพท์ไว้ก่อนเดียวอืโอเคเนาะยังบ่แลจังสิมาสตาร์ทถือว่าครบสุดบ่แลยังบินบ่เอบ่แลยังบินโอเคเนาะคลิปนี้ก็จะจบไปแล้ว ตอนนี้กะ <c oughs> สากแบตเป็นเทียมห้อยสิมาลองบึงซื้อโดนมาไหม,มว่ามันจะได้หรือไม่ได้นะสิไปทดลองแบตสากเป็นเทียมหอย้อยสิมาลองบึงมันจะได้หรือไ <c oughs> ม่ได้เดียวแบตใส่ โอเคสำเร็จเห็นได้บาทนี้อืมประกอบไปเตรียมห้อยไว้มาเปิดอืมไฟขึ้นลายบานเกียมบินนะเดี๋ยวไปเปิดเยโมทนี่ กดไปอีกอเ้าโอเคเข้าไปนิง่งเอ่อยัองวันใดเนาะโอ้โหโอ้ตายอยู่พุ่นเลยไปบัตรท่านจัง หไดไคลิปแล้จวจะไปพรุ่งอือตอนนี้กำลังทดสอบจะบ,บินละล่าบานเร่งเครื่องสีโคตรง,งามนะสมราคา ไปแล้วบาอาวทุเจอ่นกันนะ่มได้คลิป ลียเกลียเกลียๆเออได้เลยคลิปหนึ่ง